ก็สวัสดีทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายแบบว่า ใครที่เพิ่งติดตามช่องหรือว่าติดตามช่องต่างๆอยู่แล้วเพิ่งเข้าไปเห็นคลิป แล้วอยากไล่ดูคลิปเก่าๆต่างๆ ในแต่ละช่องหรือว่าช่องของวันเองนี้วันก็มีวิธีการ แนะนำ การเข้าไปดูในช่องแล้วไป ไล่ดูคลิปต่างๆที่ลงไว้ก่อนหน้านี้ที่ลงไว้ตั้งแต่แรกเนาะจะได้ เข้าใจง่ายๆ แล้วก็ได้ ย้อนดูได้อย่างสะดวกด้วย วันนี้ก็มาถ่ายที่ป่าไผ่เหมือนเดิม เพราะว่าที่นี่เป็นร่มรื่นบรรยากาศก็จะประมาณนี้อินดี้ซะหน่อยลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะในช่องของวันเอง ก็เริ่มต้นที่ เปิดเข้าไปที่ในช่อง YouTube กดเข้าไปที่ YouTube พอกด YouTube เสร็จแล้วมันก็จะมี ลักษณะของคนที่ติดตามที่เราติดตามไว้ แล้วก็กดเข้าไปที่ search หาช่องแต่ละช่องนั้นที่เราต้องการเนาะอันนี้ก็จะ search หาช่อง valdaystory ก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือมีหน้าช่องมีชื่อช่องมีปุ่มกดติดตามแล้วก็มีคลิปต่างๆในช่องแต่ว่ามันจะดูแบบ เฟือแล้วก็ดูคลิปแบบ โดยรวมแล้วแบบสลับไปสลับมาดูแบบไม่เข้าใจไม่ต่อเนื่องอะไรอย่างนี้ อยากเข้าไปดูคลิปนวดที่ต่อเนื่องกันเลยอะไรอย่างนี้เนาะก็พอกดมาหน้านี้แล้วก็กดเข้าไปที่ตรงรูปวันเลยก็แตะเข้าไปแบบนี้ พอแตะเข้าไปปุ๊บมันก็จะมาหน้าหลักเลยเป็นลักษณะนี้ ในทุกๆช่องก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะในทุกๆช่อง ก็สามารถกดเข้ามาดูได้ถ้า เลื่อนลงมามันจะเป็นวิดีโอที่อัพลงไว้เรื่อยๆล่าสุดก็จะมาอยู่แถวนี้ ถ้าเลื่อนลงมาที่ วิดีโอ ก็จะเป็นวิดีโอรวม ที่รวมไว้แล้วก็ลงล่าสุดถ้าเราจะไปดูที่ เพลย์ลิสต์อันนี้คือสำคัญเลยวันอยากให้เข้าไปดูที่เพลย์ลิสต์ในช่องของวันนี้จะมีเพลย์ลิสต์ที่วันแบ่งแยกไว้ให้ ก็จะมีตามนี้เลย เหยียบเส้นเป็นนวดการนวดเนาะก็จะเป็นเพลย์ลิสต์แบบนี้มีอยู่ตอนนี้มีอยู่101คลิป ถ้าเลื่อนลงมาก็จะเป็น ประสบการณ์กับลูกค้าอันนี้จะเป็นเพลย์ลิสต์ของใครของมันเลยเนาะวันแยกไว้เลื่อนลงมาก็จะเป็นวิถีบ้านๆเกษตรผสมผสานแล้วก็การท่องเที่ยวอะไรต่างๆที่มีสาระมีไร้สาระ หรือว่ามีเรื่องราว ของที่เคยเรียนมาแล้ววันก็จะลงไว้ในนี้การดูแลตัวเอง มันก็จะเป็นเพลย์ลิสต์แบบแยก เหมือนสมุดเป็นบทบทเป็นเล่มๆเนาะก็สามารถ เลื่อนมาดูได้ ถ้าสนใจเพลย์ลิสต์ไหนเป็นพิเศษก็สามารถกดเข้าไปดูเพลย์ลิสต์นั้นได้จนจบคลิปเลย เพราะว่า มันสะดวกต่อการย้อนดูคลิปทีหลัง เวลาที่เราเพิ่งมากดติดตามช่องแต่ละช่องนั้น แล้วเราอยากดูทุกๆคลิปที่มันมีประโยชน์ อยากย้อนดูเนาะ อันนี้ถ้าเข้ามานี่ก็ เป็นเพลย์ลิสต์หลักๆเลยที่ติดอันดับ ก็จะมีตั้งแต่วันลงตั้งแต่ เริ่มเหยียบ EP ที่ 1 ไล่ไปจนถึง ตอนนี้ก็ EP ที่เยอะแล้วก็สามารถไล่ดูได้ตั้งแต่ต้นเลย ตามคลิปนี้เลยเนาะ พยายามที่จะทำให้เข้าใจที่สุด เพราะว่าหลายคนเข้ามาแล้วเพิ่งเห็นคลิปเดียวก็ไม่เห็นหลายคลิป ก็จะถามว่า ทำคลิปอันนี้หรือยังทำคลิปประสบการณ์นี้หรือยังวันอยากให้มาย้อนดูกันแบบนี้ หรือ อีกวิธีหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่า เราเข้ามาใน YouTube แล้วมันจะเห็นเด้งขึ้นมาแบบนี้ เราก็สามารถกดเข้าไปดูในคลิปได้ พอดูในคลิปอันนี้เต็มจอเนาะเต็มจอมันจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าสมมติว่า ถ้าทำไม่เต็มจอมันจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็สามารถกดเข้าไปที่ ช่องตรงนี้ได้ มันก็จะขึ้นมาให้ในลักษณะนี้เหมือนกัน แล้วก็จะมา ไล่ดูที่เพลย์ลิสต์ มันก็สามารถดูได้หลายแบบเนาะนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งก็เลือกดูเพลย์ลิสต์ได้ ตามที่ช่องเราเข้ามา ก็จะเป็นลักษณะนี้ก็ช่วงนี้ก็มือแล้วก็เล็บไม่ค่อยสวยเนาะเพราะว่าทำงาน ค่อนข้างที่จะ ลูกทุ่งลูกทุ่งเป็นกรรมกรซะมากกว่า ก็ต้องขออภัยไว้ด้วย ก็จะมีลักษณะนี้พอประมาณเนาะที่อยากมาแนะนำทุกๆคนว่าการย้อนดูคลิปให้ย้อนดูแบบไหน เลือกดูแบบไหน อันไหนที่เราสนใจเขาก็จะขึ้นมาให้หลักๆ เลย อันไหนที่เรากดติดตามแล้วเขาก็จะขึ้นมาให้เราแบบ หลักๆเลย ในการกดเข้าไปก็คือกดเข้าไปที่ในรูปของช่อง แล้วก็ไปเลือก เพลย์ลิสต์ได้ ไม่ว่าจะเป็นช่องของวันหรือว่าช่องอื่นก็ตามที่พี่ๆติดตามกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของเรา คลิปไหนที่มีประโยชน์ก็อยากให้ทุกคนรับชมจนจบเนาะคลิปไหนที่ ไร้สาระหรือว่าไม่ชอบใจที่จะดูก็สามารถกดข้ามได้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย